สันติทาสันตา ปราชังคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังประชัง ท้าวสหัส บดีพรหม เป็นบรม ในพรหมา ทรงฤทธิ์ ที่ศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์ นมัสการ ประดิษฐานในที่สมควรแล้วจึงบังคม จุรีบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐวาระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อย ก็ยังมี ขอ องค์พระจอมไกร สู่ธรรมาสอันรู้จี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชน บรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนา เถิด
ตอนเกือบจะท้ายสุดแล้วนะครับ ขอบคุณอนุโมทนาสาธุการกับทุกๆท่านนะครับ
เก็บก่อน เขาเก็บหมดแล้วมาอีก โอ๊ยไม่ทันเขาเลย ไม่ทันเลย เข้าใจเล่นนะโยนขึ้น ไปไม่ทันเลย